แดงน้อยแดงน้อย แดงน้อย แดงน้อย แดงน้อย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 เร็ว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  เร็ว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  เร็ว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  สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ 14 มกราคม พ.ศ. 2567 นะครับ มื้อนี้เราเอางัว ออกมาลามกลางทงนะครับยามเช้า วันที่ 14 มกราคม บรรยากาศช่วงนี้เต็มไปด้วยความแห้งแล้งแล้วครับ แต่ว่าก็ยังพอมี ลูกเขาให้งัวเฮาได้เล็มอยู่นะครับ อันนี้แม่ลูกอ่อนนะครับ คลอดลูก SK581 เจ้าพริกแดงนะครับ วันที่ 18 นี่ก็จะครบ เดือนหนึ่งแล้วนะครับ ลูกสาว พริกแดงคุณไปเล่นน้ำเอื้อยอยู่คุณครับ ไปเล่นน้ำมูอยู่คุณ ยามมื้อเช้าก็ได้เอามาเนี่ยครับกินลูกเขา หญ้าที่เขาปลูกไว้ก็บ่ยาวนะครับท่านี้เขียวอยู่แต่บ่ยาวเขาไปสูบน้ำใส่ไว้ <coughs> กับพอได้มีหมองให้เขาแทะเล็บยามมื้อเช้าเนี่ยแหละครับกินหญ้าน้ำคันแท้ กินลูกเขา พอบ่ให้เขา กินแต่เฟืองอย่างเดียวนะครับก็ยังพอมีหญ้าให้เล็มให้หยังอยู่ นะครับ พูนแกล้งเล็กน้อยอยู่พุ่นนะครับ แกล้งแม่ๆก็อยู่น้ำมูนี้ นี่ครับพอได้เล็มหญ้ายามมื้อเช้านะครับ แม่นี่มีอาการเป็นสัดแล้วนะครับรอบแรกแล้ว วันที่ 6ที่ 7นี่แหละครับเป็นโทรไปบอก ก็สิประมาณปลายเดือนนะครับนับไปอีก21มื้อ ก็จะได้วางแผน ผสม พ่อพันธุ์นะครับผม อยู่คอกเนี่ยมีแต่ลูกเล่าเลยนะครับ2ตัว ตัวเอื้อยนี่ลูกสาว YZ215 นะครับ ET เจ้าโรเบิร์ตนะครับ น้องโตถัดมานี่ลูกสาว KF72 นะครับเจ้าสีประดู่ นี่นะครับท้องต่อไปนี่ ยังว่าสิใส่พอตัวใดนี่ยังเลือกบ่ทันได้อยู่นะครับ ตัวที่เลือกไว้นี่หมอเพิ่นว่าบ่มีน้ำเชื้อนะครับ อยากไป ลองสาย สโมกกิ้งกันนะครับ มาเพิ่ม เนื้อหนังโครงสร้าง เดี๋ยวเบิ้งนะครับ ว่าเราสิได้ตัวใดปรับตัวใดนะครับ นี่ฮะ แม่ชาไทย ลูก ตัวต่อไปก็จะเป็นลูกตัวที่5นะครับ อันผสมติดก็จะเป็นตัวที่5แม่นี่ให้ลูก โตเมียโตแม่เนี่ยครับ3โตติดมาแล้วนะครับ ต้องต่อไปนี่ ก็สิ วัดดวงไปอีกคือเก่านั่นแหละครับแล้วแต่ บุญบารมีวาสนาเฮานะครับอันใดตัวแม่ก็ดีไปนะครับ ได้ตัวผู้ก็ เลี้ยงคือเก่านะครับ ไปเบิ้งลูกสาว เขาก็ได้นะครับลูกสาว YZ215ET เจ้าโรเบิร์ตนะครับลูกสาวโตที่3ของเขานะครับ วาวมีสนุพร้อมนี่ครับ ดื้อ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 อย่างนั้น น้องแตงโมนะครับแตงโมแตงโม แตงโม แตงโม นี่นะครับลูกโตที่3ของเขานะครับกับ YZ215ET เจ้าโรเบิร์ตนะครับ น้องแตงโม ลึงคนนะครับ เห็นถือไม้เห็นถือแปลงมาได้เลย <coughs> อยากให้เกานะครับ นี่ลูกสาวโตที่3ของแม่ชาไทยนะครับ น้องแตงโม ลูก YZ215 เจ้าโรเบิร์ตนะครับ ส่วนตัวที่4นะครับ เป็นลูก KF72 ไอ้สีประดู แล้วนี่อันนี้ลูก SK581 นะครับเจ้าพริกแดง หากินดินกินดอนไปนะครับตอนนี้ นี่ลูกแม่ ชาไทย กับ KF72 นะครับเจ้าสีประดู น้องชบาแก้วนะครับ เกิดวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับย่น 14 พฤษภาคมสำหรับ เกิดเดือนพฤษภาคมก็ได้ประมาณ 7-8 เดือนเนี่ยนะครับตัวนี้ ลูกสาวแม่ชาไทยลูกตัวที่4ของ แม่ชาไทยนะครับ อันนี้กับบรรยากาศยามมื้อเช้า ปล่อยงัวออกกินลูกเขานะครับ จะบ้า จะบ้า มีวาวมีเสียงสนุกหุ่นละครับให้ฟัง ดื้อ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 อยู่ ตัวนี้แข็งแรงนะครับ แล่นกินกินเลย ไป แล่นผ่านเสียเข้าไปทั่วทีบแล้วครับ ได้เวลาสมควรแล้วนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวสินำบรรยากาศมาฝากพี่น้องป้องไปอีกเทื่อนึงนะครับผม มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ